ครับ มื้อนี้มาแหล่งผักสดนะครับ สวนผักสดเพิ่นเฮ็ดกัน ช่วงที่บ่ได้เฮ็ดนาข้าว ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ปลูกผักทั้งปีเลยนะครับ โดยมีแหล่งน้ำจาก ธรรมชาติ ถือว่าพื้นที่หม้องนี้นาเพิ่น เป็น น่าจะสมบูรณ์แบบนะครับ มีทั้งสระน้ำ มีทั้ง พื้นที่ปลูกผัก โดยรอบๆก็เป็นของพี่น้องกลุ่มเดียวกันนะครับ เพิ่นปลูกผักแบบนี้ทั้งปีนะครับ เป็นผักบ้านๆนะครับบ่แม่นผัก
หอมแดง
โคราช
เลยส่วน บ่สั่งเลย
มีแหล่งน้ำมี ผัก นี่ป้าแดงเลากำลังเฮ็ด ผักชีจีน ถือว่าเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีครับ แล้วจากฤดูการทำนาโดยปกติก็มาทำผัก ในช่วงที่ยังเฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่ก็ ก็ยังใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำผัก เพื่อ มีรายได้ ประจำวันนะครับ โดยที่บ่ต้องไป เฮ็ดงานทางไหนครับ ผักเพิ่นก็งามครับ มีหลายผัก มีสะระแหน่ โหระพา แล้วเราก็แจมด้วยมะเขือ มีต้นหอม มีผักสลัดนะครับ ในสระนี่ก็มีปลานะครับ เพิ่นเอาปลาลูกปลามาปล่อย ฝั่งพุ่นก็จะเป็นต้นพริก มีมะละกอ มีตะไคร้ งามครับตะไคร้ มี ปลูกพืชแบบประจำก็คือพวกต้นกล้วยนี่ครับ เสริมเข้าไป ขอบๆนี่ก็บ่ได้ปล่อยให้ว่างนะครับพี่น้อง เป็น ใบแมงลัก ฝั่งนี้ก็จะมีแซมไปด้วยต้นข้าวโพด ผักปัง แล้วก็ ฟักทองนะครับ ฟักทองแล้วก็เป็น ฟักแฟงนำ นี่ก็จะมีพริก ขี้หนูขาวแบบนี้แหละครับ เป็นพืชออร์แกนิกที่ ปลูกใน ธรรมชาติ เฮาครับ สิบ่ได้เน้นเรื่องของสารเคมีเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเดินเลาะไปนิดหนึ่งครับ โหระพากำลังงามนะครับ ถึกฝนมื้อวานนี้ ต้นมะเขือจั่งซี้ครับ ฝั่งนี้เป็นพืช ที่ใช้แดดน้อยครับ ก็จะกางด้วยผ้าสแลม เพราะว่าฝั่งพุ่นยังมี ต้นไม้ อันนี้ก็มีผักชีจีนนะครับ แปลงไหนที่รกแล้วเพิ่นก็จะทำการหว่านไว้เลยนะครับ บ่ปล่อยให้มันว่าง เดี๋ยววัชพืชมันจะขึ้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางผีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะครับ แล้วก็จะมีฟักทองนะครับ นี่ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กันผาไว้ แต่นี่เป็นของกลุ่มพี่น้องเพิ่นหลายคนฝั่งพู้นก็มีนะครับฝั่งพู้น แต่ว่าผมบ่ทันได้ย่างไปเบิ่ง ทุกมื้อสะดวกสบายครับ บ่ค่อยได้หาบน้ำหดคือแต่ก่อนแล้ว เพราะว่ามีเรื่องของโซลาร์เซลล์ หรือว่าบางคนเพิ่นก็จะยกสูบเป็นเครื่องยนต์นะครับ มาติดตั้ง ก็จะถิ่มสายหัวกะโหลก สายยางรถผักเอาไว้อยู่นี่นะครับ พอเฮาถิ่มเครื่องไว้มันก็มีโอกาสที่จะมีโจรมีหยังมาลักลอบได้ครับ ผมก็มีโอกาสได้มารับซื้อผักอยู่บ่อนนี้นะครับ เพื่อจะไปส่งต่อไปนั่งขายต่อในเมือง ทางผู้เฒ่าทางแม่เพิ่นก็ตัดช่วยกันอยู่ทางพุ่นนะครับ อยู่นี่ฮ่มเบิดมื้อครับ มีต้นไม้ใหญ่ มีโพน มีหยัง สระน้ำแหล่งน้ำ ฤดูร้อนปกติก็น่าจะเป็นช่วงเดือนเมษาก็จะมีการลงปลากันนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าน้ำเราจะหลายอยู่ เราก็น่าจะหว่านกินเอา สวยครับ ฝั่งพู้นก็มีแหล่งน้ำอีกครับ ซึ่งบ่ได้ขาดเลยครับในการทำพืชผัก เพราะมีการขุดจัดการบริหารพื้นที่ได้ดีครับ ทำให้มีน้ำใช้ทั้งปีนะครับ โอเคครับ